เข้ามาคือหัวล้านเลยเหรอ อ๋อโหโคตรเท่แล้วนั้นไปทำอะไรอ่ะ ความความอุ่นเหรอเพื่อน ไม่มีใครรักเหรอ อ๋อมาทำอะไรเพื่อน อะไรอ่ะ โอเคนะครับเราอยู่กันในแบบขับรถกลางทะเลทรายนะไม่รู้ชื่ออะไรแหละเอ้ยไปด้วยไปด้วยไปด้วย เออเนี่ยคนเยอะเนี่ยสนุกเฮ้ยเพื่อนอยู่ไหนกันหมดอะเอ้า โอ้ยใครทักมาวะ อ๋อแล้วนี่คือโอ้โห รถขับได้ไหมเนี่ย มันจะขับได้ไหมเนี่ยรถ โอ้ โอ้คันนี้ texture เดียวกับทรายเลย ผมคิดว่ามันน่าจะ เป็นทรายแล้วทำไมผมถือของอะไรไม่ได้อะ มันเป็นเพราะอะไร ฉันก็ไม่เข้าใจเลย ถ้าเกิดผมลงไปในบ่องบ่องนะ แล้วผมขึ้นไม่ได้ แล้วเพื่อนเราก็ออกไปหนึ่งคนเราก็เหลือกันให้ห้าคน เอาเอ้ยเอาเฮลปี้เอ้ยอย่าขึ้นได้ แล้วจะไปกันได้ไงห้าคน ไม่ไปกับรถตู้อ่ะเพื่อน ฉะนั้น มันจะมีหนึ่งคนที่ไม่ได้ไป ซึ่งมันต้องไม่ใช่ผม ผมจะรีบนั่ง โอ้โห สดใสสดชื่นเหลือเกิน ประตูเนี่ยมุ้งมิ้งมากเลยอ่ะ เหมือนโลกแห่งกระต่าย โอเคฮะมาเข้าสู่ เอาจริงๆก็คือแบบนี้นะผมได้เห็นใน TikTok เยอะมากเลยคนเล่นแบบเยอะเพียบเลยอะ คือเยอะมาก แล้วผมก็เลยตัดสินใจมาเล่นนะ แบบคนดังหลายคนทำมาแล้วผมก็ทำบ้างอะไรแบบเนี้ยสนุกสนุกแบบเนี้ยคือผมเคยเล่นกับเพื่อนตาหนึ่งเลยนะคือเพลินเพลินมากเพลินมากแล้วผมก็ไปตายตอนไอ้ที่เป็นเป็นสะพานพังอ่ะ ก็คือผมมีความรู้เกี่ยวกับแบบนี้พอสมควรเลย ซึ่งผมต้องไม่ตายตั้งแต่เริ่มแต่กูต้องต้องชิงจังหวะให้กับตัวเองให้ได้ก่อน เพื่อนเรารีบเอาประตูเอาประตูของรถตู้ไปทำไม เฮ้ย ลุยแล้วน่ะ ขับรถสิ่งนี้มั่งเลยดีไหม เปิดไฟตั้งแต่ตรงนี้เลย ขี้เกียจเปิดทิ้ง เอาไว้แบบนี้สิ เออ โอ้ย หาสเต็กขวา อ่า อึด นี่เท่จัดบลัดแล้วเอาประตูรถพ่วงรถตู้มันทำไม เอาไปทิ้งดิ เออ ขับหนีเลยไหมวะ ขับหนีเลย อีเวกด้วย นะ โอเคกลับมาสี่คนละแสดงว่าก็ต้องมีหนึ่งคนที่ไม่ได้ไปแน่นอนคือมันคือภารกิจเว้ย ต้องมีหนึ่งคนไม่ได้ไปอ่ะ ซึ่งมันไม่ใช่ผมแน่นอน นายนายคนไทยป้าวะนัดหมายก่อนนายนาย เขาชื่ออะไรอีเวกเหรอ เอออีเวกแน่นอนเลยชื่อเนี้ยจำได้เลยแบบบอกกับผม แล้วว่าอะไรด้านใต้อ่ะ เอ้า เลื้อนเหรอจะเลื้อนเหรอจะเลื้อนเหรอจะเลื้อนเหรอ ปิดประตูแม่งเลย ไปเลย ขึ้นมา เดี๋ยวขับเอง <laughs> เชื่อใจผมสิ มันขาดบางอย่างออกไปอ่ะก็คือไอ้ฝากระโปรงรถน่ะ ขาดฝากระโปรงรถ ไปได้แล้ว เฮ้ย พวกแกนี่เป็นอะไรกันเนี่ย จะจะจะช่วงชิงตำแหน่งเหรอจะช่วงชิงตำแหน่งเหรอ พังหมด พังหมดฮะพังหมด อ่ะฮะ เอาประตูไว้ไม่ใช่อันนี้ เดี๋ยวพายุทะเลทรายมาชิบหายกันหมดเลยนะเพื่อน ยังไงระหว่างชิบหายกับไม่ชิบหาย ไอเบคอนที่มันจะยึดอำนาจผมมันมันออกไปแล้ว มันจะยึดอำนาจผมเหรอจะยึดอำนาจเหรอ อยู่นี่ประตูอยู่นี่ไปไหนเฮ้ยค่อยจะสู้จะไปไหน นี่ประตูครบแล้ว ขัดรถหน่อย อ่าเออสะอาดขึ้นเยอะเลย ฮะไม่ต้องแล้วเนี่ยมันหมดน้ำมันหมดแล้วเหรอ โอ้ Come on baby <laughs> แย่งครับแย่งแย่งแย่งอ่าเอานั่ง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  Go yeah go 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไรอ่ะทำไรอ่ะ อะไรอีกเนี่ย ก็พร้อมหมดเลยนะ ฮะ แล้วน้ำมันไปไหนอะ น้ำมันหายเลยอะ น้ำมันหายไปไหนหมด เฮ้ย กินกันหมดแล้วเหรอ What What ดูนี่เบคอนเราออกเถอะเบคอน ไม่ไหวละ ผมไม่ไหวแล้วครับ ผมจะไม่ทน ผมขออนุญาตใช้พลังเหนือเมฆนะ ใช้พลังเหนือเมฆแม่งเลย เมื่อกี้แม่งไม่เจริญหรอก แล้วมันสุดแค่นี้เหรอ โอ้โห สุดแค่นี้จริงด้วย โอ้ย ด้านใต้ไปด้านใต้ด้วย โอ้โห มุดไปได้ไกลเลยนะ เออ ตกแมป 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 เอาเอาเอา ตกแมป ตกแมป ตกแมปหมดเลยอะ อะไรเนี่ยนะ ได้ยินเสียงรถ แล้วตกไม่มีที่สิ้นสุดด้วย ตืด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  โอ้ รันทดซิตี้ รันทดจริงๆอ่ะ ไปได้สูงสุดร้อยสิบแปด ฟรีรีเพย์ไม่เอาอ่ะ เปลือง ซื้อทิ้งไว้อะซื้อทิ้งไว้ มาซี่ตัวอะไรวะ มันเป็นการ์ตูนอะมามาซี่ มาซี่อนิเมะหรือเปล่าวะ อ๋ออยู่ดีๆก็วิ่งเร็วแบบอ๋อ อยู่ดีๆก็วิ่งเร็วแบบไม่มี stamina speed แล้วนะ เดือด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  เดือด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  ดึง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 เป็นไงคลิปที่แล้วเจอลิกโลผมไปอะดิ หลับไม่ตื่นแน่นอน อ่ะเราเล่น อึ๊บ ลิกโล อันนี้คือ speedrun อยู่อะ เสียเวลามากเลยอะ โอ้ไม่รู้กี่วิแล้วเนี่ยสิบนาทีสิบแปดสิบแปดนาทีได้แล้วไหมอะ โอ้โหสนิมทั้งรถเลยลืมดู สนิมทั้งรถอะ ยังโชคดีเครื่องยนต์ไม่สนิมอะ เครื่องยนต์สนิมแล้วนี่คือตายหาตายแห่ ผมต้องไปเปิดตั้งแต่ตรงนู้นโอเค ไปเลยดีกว่า โอ้โหขยันทักแชทมาจังเลย ทุกคนไม่น่าได้ยินเสียงนะแต่คือแชทนี่คือดังมากเลยตอนนี้ ในมือถือผมอะ ผมไม่อยากจะปิดไงไม่อยากปิดกระแจ้งเตือนเผื่อมีงานสำคัญสำคัญอะไรอะอืม แต่ส่วนใหญ่มันไม่มีหรอกมีแต่ปัญญาอ่อนกันทั้งนั้นเลย ตอนนี้คือรถแรงมากเลย จนอะไรขึ้นมานี่คือพังทั้งรถอะ มาเลยพายุทะเลทราย ดับเครื่องก่อนแล้วก็ขับไปได้เลย นี่คือถ้าไม่มีประตูนี่คือเราจะหนาตายเลยนะเราจะโดนพายุพัดเข้าไปอะตายอะเออแต่เราสามารถแอบตรงนี้ได้เนี่ยตรงเมฆนะ ขับไปเรื่อยๆเลยให้รถมันถลายไป บ้านเหรอ แล้วคือบ้านอยู่กลางทะเลทรายไม่มีใครคิดได้ไง เป็นผมผมไม่สร้างบ้านตรงเนี้ยเอาดิ ได้ลงรถร้านสะดวกซื้อ นี่คือมันนอนอยู่ในบ้านจนแบบ เขากลายเป็นซอมบี้หมดแล้วเนี่ย แต่บ้านไม่มีอะไรเลยนี่ต้องต้องขับไปในเมืองเนี่ยโอ้โห คิดได้ไงมาอยู่นอกบ้านไม่ใช่ดิคิดได้ไงมาอยู่แถวนี้ เคอร์เลตหรือไง จะเป็นเคอร์เลตหรือไงฮะ วุฒทีดอะวุฒตีด โอ้ยมีระเบิดมีปืนไหมขอปืน ยังไม่อยากใช้ยังไม่อยากใช้ตอนนั้นนี่ไงปืน เอามันไม่มันไม่เดินด้วย อ่ะฮะโอเค อันนี้โอ้ไม่เอาใช้ไม่ได้ water เออ water water คิดผมคิดว่า เราควรใช้บัคตั้งแต่ตอนนี้เลยนะ เพราะว่าเปลืองน้ำมันเปล่าๆต้องเก็บน้ำมันไว้บ้างนะ วิธีทำบัคก็คือเนี่ยเอาถังน้ำมันมาแล้วก็ปิดฝาตรงนี้นิดหน่อยแล้วก็เตรียมของให้พร้อม แล้วก็เอาเบรกมือลง แล้วก็จับถังน้ำมัน แล้วก็ทีนี้ก็คุมรถนะฮะ วิธีนี้คือรถแรงมากเลยนะ ต้องควบคุมรถให้ดีด้วย ใครที่ควบคุมรถไม่ดีนะคือ พังอ่ะ เอ้ย เจอบ้านหลังใหญ่เอ้ย เฮ้ย อยากเข้าไปทนใกล้ทอร์นาโดดิ ไปแล้วเด้อ ไปละ ไปละ คืออันนี้แรงมากเลยนะ เกิดชนอะไรขึ้นมานี่คือพังทั้งคันอะไม่รู้ไม่รู้แต่จะชนชน พังก็ไม่สนใจ เอ้า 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 We are the size my friend there.
Oh shit. Here we go again.
Oh shit. Here we go again.